หลาย ผู้สาวเก่าข้อยตอนนี้ยังโสดบ่น้อ ถ้าเจ้าคิดพ้อว่าเราเคยมากัน แต่พ่อแม่เจ้าติอ้ายว่าบ่เอางาน เคียดแฮงที่คิดจั่งซั้น น้องอ้ายนั้นเลยต้องแยกทาง ได้ผัวแล้วยังมีลูกนำกันจักคน จากกันไปโดนป่านนี้คงลืมอ้ายแล้ว อย่างล้อเล่นก็มีตั้งแต่คนแซวว่าเฒ่าจนหัวงอกแล้ว ยามใดสิเอาลูกเอาเมีย ทุกมื้อนี้อยู่ได้ก็ญ้อนเหล้าขาว กินให้มันลืมความเก่า ทำตัวโง่ไปวันวัน ถ้าได้ยินข่าวว่าอ้ายยังบ่แต่งงาน โปรดรู้ว่าโตอ้ายนั้นลืมฮักเก่าเฮาบ่ลง ได้ผัวแล้วยังมีลูกนำกันจักคน จากกันไปโดนป่านนี้คงลืมอ้ายแล้ว อย่างล้อเล่นก็มีตั้งแต่คนแซวว่าเฒ่าจนหัวงอกแล้ว ยามใดสิเอาลูกเอาเมีย ทุกมื้อนี้อยู่ได้ก็ญ้อนเหล้าขาว กินให้มันลืมความเก่า ทำตัวโง่ไปวันวัน ถ้าได้ยินข่าวว่าอ้ายยังบ่แต่งงาน โปรดรู้ว่าโตอ้ายนั้นลืมฮักเก่าเฮาบ่ลง คำว่ารัก รู้จักอายุเท่าไร รู้ไหมรักคืออะไร ต่างคนต่างกันไป รักคือการให้หรือได้มา อยากได้รักแบบไหน มักไม่เจอหรอกแบบนั้น รักเธอรักพ่อรักแม่รักก็แล้วหรือรักไปวันวัน รักที่นั้นรักมากมายรักเดียวเท่านั้นที่ฉันต้องการ รักน้อยหรือมากใช่ปัญหา แค่เวลารักกันยาวนานเป็นสุขใจ รักแบบที่ว่า ถ้ามีให้รีบทักมา ที่ไหนก็ได้จะรีบไปหา ไม่ได้รักแค่หน้าตาจะรักทั้งตัวและหัวใจ โอ้ โอ้ มีไหมนะ รักแบบที่ว่า ถ้ามีให้รีบทักมา ที่ไหนก็ได้จะรีบไปหา ไม่ได้รักแค่หน้าตาจะรักทั้งตัวและหัวใจ โอ้ โอ้